ขาเขาขูดอีกคอยดูเด้อ
อุ้ยเบรกแตกอุ้ย
เอ้ย
กี้กี้โอ๊ย กี้ กี้ เดี๋ยว
กีกี้เบรคแตก
กี้กี้เบรกแตกเธอดูเออเจ็บ อุ้ยอุ้ยดูมันกัดหนู เอากี้กี้กี้เบรกแตก
มันไม่ดังแล้วอ่ะมันแห้งแล้ว
โอ๊ย
เท้ามันแห้งแล้ว
เธอ
เออมาดูดิกดิมากอดดิกหน่อย
โอ๊ยเดี๋ยว
เชิญกอดเจดิกหน่อยเจดิกกลัว
อุ้ยโอ๊ย
กี้มันฉกหน้าฉกหน้าเขาเอ้ยมันทางนี้อีก
เอาออกไปเลย
กี้ออกไปข้างนอกก่อนนะ เอ้ยมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว กี้เอามาจับเชอหลบก่อนเชอ โอ๊ย มาจับเชอหลบก่อน